โอเคครับ ก็สวัสดีครับผมนี่ผมเช่นเดิมครับผมกับซีกายครับวายุกับรายการที่มีชื่อว่า3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะครับผมก็จะเป็นรายการที่เราจะมาพูดถึงความรู้สึกของอนิเมะในซีซั่นนั้นๆในเรื่องนั้นๆในช่วง3ตอนแรกว่ามีดีมีแย่มีจุดเด่นหรือมีจุดน่าสนใจตรงไหนนะครับผมเลยใช้หลักการ 50% ครับผม 50% คือการรีวิว 50% คือความรู้สึกหลังจากรับชมหรือความรู้สึกหลังดูหรืออะไรต่างๆนะครับผม อ่ะ วันนี้นะครับเราอยู่ในอนิเมะในซีซั่น Winter 2021 ครับผมก็โปรเจกต์ของ3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะจะมีด้วยกันอยู่ทุกซีซั่นแต่อาจจะโผล่มาอีก2เดือนข้างหน้าอีกในอีกซีซั่นหนึ่งนะครับผม เรื่องต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องที่5นะครับผมแต่อันนี้ผมบอกเลยว่าช่วงนี้อาจจะมี3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะลงบ่อยๆเพราะว่าผมต้อง เรียกได้ว่าเร่งนะผมเพราะว่า ตอนที่3ของในแต่ละเรื่องมันไอบางเรื่องมันครบ3ตอนแล้วฉะนั้นผมเลยต้องรีบหน่อยบางเรื่องแบบอยู่ดีมาอยู่ดีแบบวันหนึ่งแบบว่าฉาย3เรื่องฉายตอนที่3แบบ6เรื่องอะไรเงี้ยผมเลยต้องแบบต้องเร่งดูต้องเร่งอะไรถ้าฉะนั้นก็คุณจะเห็นรายการ3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะมาถี่แล้วก็รายการอื่นจะหายไปสักระยะหนึ่งก็กลับขออภัยนะครับผมโอเคเรื่องที่5นี้ก็เป็นอนิเมะในซีซั่น Winter นะครับผมกับเรื่องนี้มีชื่อว่า Yuru Camp ครับผมเย้ เป็นเรื่องที่ใครหลายคนรอคอยเลยแฟนคลับของคิรามาแฟรนไชส์แล้วก็แฟนคลับของตัวของ Yuru Camp เองก็รอคอยมาอีก2ปีกับอีก9เดือนเกือบ3ปีแล้วเพราะว่าอนิเมะเรื่องนี้ฉายปี 2018 ก็ฉายซีซั่นเดียวกันกับโซเอริโมในซีซั่น Winter เช่นกันแล้วก็ตอนนี้ก็ซีซั่น Winter 2021 ก็นับกันก็ประมาณ2ปีกับอีก8เดือนนะผมก็ถือว่าเยอะโอ้โหถือว่าเยอะเหมือนกันถือว่านานเหมือนกันนะถือว่านานเหมือนกันกว่าจะทำอีกซีซั่นหนึ่งนะผมแต่ถามว่า ผมก็แนะนำให้กลับไปดูซีซั่น1ไหมแนะนำมากนะผมแนะนำจริงๆเพราะว่าซีซั่น1มันเป็นแนวแบบอย่างนั้นอยู่แล้วมันแนวเรียกว่าแคมป์แล้วก็ไอซีซั่น2มันก็เป็นแบบเนื้อเรื่องที่มันต่อกันแต่ว่ามันไม่ค่อยมีเนื้อเรื่องอะไรนะผมบอกก่อนเลยนะ อ่ะก่อนที่เราจะเข้าสู่ความรู้สึกแบบก่อนดูหรืออะไรต่างอนิเมะเรื่องนี้มีลิขสิทธิ์แบบซับไทยถูกลิขสิทธิ์ครับผมเย้ อีกแล้วนะครับผม โดยอันนี้ผมเจอมา2อันนะผมว่าใครอยากดูซับอังกฤษก็แนะนำ Funimation Crunchyroll ก็เว็บสตรีมมิ่งอังกฤษถูกลิขสิทธิ์ชื่อดังหลายๆอย่างครับผมส่วน ในไทยที่สามารถดูได้มีอยู่2ที่ครับผมนั่นคือ Ani-One และ Bilibili Thailand ครับผมตบมือครับ เย้แต่อันนี้บอกก่อนเลยว่า Ani-One ไม่มีซับไทยนะผม Ani-One มีซับอังกฤษอะไรต่างก็ถ้าใครสะดวกซับอังกฤษก็สามารถไปดูได้แต่ใครแบบว่าไม่สะดวกดูซับอังกฤษดูไม่เป็นอ่านไม่ออกอะไรก็ตามแนะนำ Bilibili Thailand ซับไทยนะผมอันนี้ผมบอกก่อนเลยนะว่าตอนนี้ Bilibili Thailand ซับอันนี้ไม่ได้หลายเรื่องตอนนี้ดีขึ้นเยอะแล้วนะผมดีขึ้นเยอะเลยล่ะก็แนะนำให้ไปดูกันได้นะผมสำหรับ Bilibili นะผมว่าใครดูซับไทยได้ส่วนถ้าใครไม่สะดวกในการดู Bilibili ดูซับอังกฤษได้แนะนำ Ani-One นะครับผมต่อมือจริงครับขอบคุณมากครับありがとうございますโอเคอ่ะก่อนที่เราจะเข้าสู่อะไรต่างๆอีกรอบหนึ่งนะครับผมจะบอกว่าคลิปนี้ถ่ายนอกสถานที่ฉะนั้นอาจจะมีแบบเสียงรบกวนมาเยอะหน่อยนะผมเสียงรถอะไรต่างก็พยายามตัดเสียงไอ้พวกนั้นออกไปนะผมก็ขออภัยจริงนะที่บอกไว้ก่อนโอเค ความรู้สึกก่อนดูนะ ถ้าถามจากความคาดหวังของผมอะไม่ต้องถามอะความคาดหวังเรื่องนี้สุดเพราะว่าซีซั่นที่แล้วมันทำไว้ดีมากนะผมมันทำไว้แล้วเรื่องของความแบบ slice of life ความแบบ comedy ในแนวของการตั้งแคมป์มีการตบมุกตลกมีการพูดถึงเรื่องราวมีการขายสถานที่มีการขายของซึ่งเรารู้สึกแบบว่า ในช่วงนั้นน่ะ Yuru Camp อ่ะมันเป็นปรากฏการณ์อย่างหนึ่งในเรื่องว่า มันมีผู้คนมากมายอ่ะไปตามรอยตัวของ Yuru Camp มาเกิดแบบรายได้ที่มันมหาศาลเลยนะแต่นะผมที่ผมบอกเลยว่ามันมีการแบบมีทัวร์มีทริปแบบว่าตามรอย Yuru Camp นี่แบบมีกิจกรรมแบบตามสถานที่ที่ Yuru Camp ไปวาดอนิเมะหรือแบบ Yuru Camp ไปตั้งแคมป์อะไรกันแล้วเราก็แบบ มันรู้สึกว่าเอ้ยมันดีว่ามันเป็นอนิเมะที่ดีมันเป็นอนิเมะแนวรีบเปื่อยทำหญิงๆทำอะไรน่ารักและการเป็นแนวตั้งแคมป์ที่เรารู้สึกว่ามันมีสิ่งที่น่าสนใจดีมากโดยที่ไม่ต้องมีเนื้อเรื่องอะไรเยอะอันนี้บอกตรงเลยว่า Yuru Camp นี้ให้แนะนำการบอกว่าให้ตัดเรื่องนี้ทิ้งออกไปหมดเพราะว่า Yuru Camp ไม่มีเนื้อเรื่องนะครับผมไม่มีเนื้อเรื่องมันแค่มีเนื้อเรื่องที่ว่ามาตั้งแคมป์มาทำอะไรสนุกๆด้วยกันแค่นั้นนะครับผมแต่ว่า ถ้าใครยังไม่ดูผมจะแนะนำว่า Yuru Camp มีให้คนแบบว่าถ้าใครมีคนถามว่าขอแนวอะไรเลยอะไรรีบเปื่อยรีบเปื่อยแนะนำหน่อยครับผมก็จะบอกทุกคนเลยว่าให้ทุกคนนั้นแนะนำ Yuru Camp โลลิตั้งแคมป์ไปให้คุณเขาดูเพราะว่า Yuru Camp เนี่ยมันมีความพิเศษอย่างนึงก็คือแบบมันเป็นอนิเมะที่เราดูสบายๆมีแบบชิลๆดูข้ามไปแล้วได้โดยที่เราไม่ต้องสนใจเรื่องก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นแนวสบายๆใช่ไหมแต่ว่าเรื่องเนี้ยมันมีความพิเศษว่า เราดูแล้วเรารู้สึกอบอุ่นอ่ะ <laughs> อันนี้พูดตรงนะผมอธิบายไม่ถูกมันดูแบบมันไม่มีอะไรเลยมันแบบมันแนวน่าเบื่อเป็นแนวอะไรก็ตามแต่ทำไมกูดูแล้วรู้สึกแบบว่ามันชิลๆมันดูสนุกมันอะไรก็ตามและสิ่งหนึ่งที่ผมแบบรู้สึกแบบชอบก็คือแบบมันเป็นแบบตามรอยสถานที่จริงแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ากูไปญี่ปุ่นแล้วกูอยากไปตั้งแคมป์อะเราสามารถไปเที่ยวที่นั่นได้เลยตามรอย Yuru Camp เรารู้สึกว่า มันแบบมันดีอ่ะมันดีในความรู้สึกผมมันดูแบบมันดูฆ่าเวลาได้มันดูอะไรก็ตามนะครับผมในช่วงแบบ ซีซั่น1นะโอเคมาพอมาซีซั่น2ความรู้สึกของผมอะไม่ต่างกันเลยมันก็ยังดีเหมือนเดิมยังมีอะไรน่าสนใจเหมือนเดิมมีอะไรก็ตามเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้พูดถึงความรู้สึกหลังดูนะแต่สิ่งที่มันเพิ่มเข้ามาคือการขายของ Yuru Camp ซีซั่น2มาตอนแรกขายของอย่างหนักครับ <laughs> โอ้โหอันนี้ต้องพูดกันเลยว่า3ตอนแรกก็มีการขายของแบบว่าขายสถานที่อะไรต่างๆแต่ไม่เรื่องนี้ขายของนะบะหมี่เอ่ยอาหารสำเร็จรูปเอ่ยขายสถานที่เอ่ยคือแบบโอ้เราดูไปดูมารู้สึกแบบว่าไอ้ไม่เรื่องนี้มันเริ่มขายสถานที่มากขึ้นแล้วเหรอในซีซั่นแรกมันก็มีอยู่บ้างแต่ว่าซีซั่นแรกมันยังน้อยอยู่ซีซั่นนี้มันโผล่มาอะไรบ้างกาแฟ ชาสถานที่ ปลาไหล ตั้งแคมป์อุปกรณ์แคมป์ อะไรอีกวะโอ้เยอะแยะ <laughs> มีอะไรเยอะแยะมีการโปรโมทอะไรต่างๆเยอะแยะผมบอกเลย มันเป็นอนิเมะที่ เรามันก็มีการโปรโมทมีการแบบ ช่วยทำให้สินค้ามาขายดีขึ้นแต่อันนี้ต้องบอกกันเลยว่าช่วงนี้โควิดที่ประเทศญี่ปุ่นลำบากเพราะฉะนั้นแบบ ผมว่าหลังจากที่อนิเมะ Yuru Camp จบไปอ่ะผมยังไม่มีการตามรอย Yuru Camp เพราะว่าในช่วงเศรษฐกิจแบบโควิดมันเป็นอย่างนี้ ใครจะกล้าไปตั้งแคมป์ใช่ไหมแบบว่ามีคนไปตั้งแคมป์แบบรอบๆแล้วมันมีเศรษฐกิจโควิดขึ้นมาแล้วแบบว่าไปตั้งแคมป์อยู่ดีติดเชื้อโควิดขึ้นมาจะเป็นยังไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นอ่ะ อันเนี้ย เรื่องความปลอดภัยใครหลายๆคนตอนนี้ถ้าใครคนไทยยังอยู่ญี่ปุ่นก็ ถ้าใครดูเรื่องนี้แล้วอยากตั้งแคมป์ขอการุณาว่าให้ผ่านไปอีกสัก ปี2ปีให้วัคซีนมันมาก่อนเลยแล้วตามก็แนะนำกันก่อนนะครับผมอ่ะ อันนี้ผมพูดก่อนเลยนะ ไอ้เรื่องนี้มันไม่ค่อยมีอะไรให้วิเคราะห์เยอะนะฉะนั้นมันก็อาจจะสั้นเหมือนไอ้สามตอนแรกไอ้อันที่แล้วนะผมมันจะสั้นเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรวิเคราะห์มากเพราะว่ามันเป็นแนวแบบเลื่อยเปื่อย slice of life comedy ยิงๆทำอะไรน่ารักก็กันเป็นแนวตั้งแคมป์เลยต่างแต่ผมจะบอกว่าสิ่งที่น่าสนใจของ Yuru Camp คือ การตั้งแคมป์มันนี่แหละเรามาดูแบบการน่ารักเรามาดูแบบ การสถานที่เรามาดูแบบอะไรชิวๆอ่ะมันคือเมที่เราสามารถดูค่าเวลาสามารถดูแบบตอนแบบทำการบ้านได้ดูตอนเล่นเกมได้เล่นเกมคู่กันแล้วดู Yuru Camp คู่กันใครสายตาแบบเหมือนผมแบบสามารถแบ่งสจแล้วดูด้วยกันได้มึงเหมือนผมมึงจะโหดมากครับผมบอกเลยผมก็ใช้วิธีอย่างนี้แล้วก็ฟังเพลงทำงานอะไรก็ฟังได้หมดอ่ะคือมันเป็นอนิเมะที่เรามาดูแค่สาวๆมาทำอะไรน่ารักน่ารักด้วยกันมาตั้งแคมป์อะไรต่างๆแต่มันเป็นอนิเมะที่เรารู้สึกว่ามาดูได้ทุกที่ทุกเวลา ถึงแม้มันอาจจะมีฉาก service ในซีรีส์แรกที่มันเป็นฉากออนเซ็นอ่ะ นะผมแต่ในซีซั่น2ผมไม่ชัวร์ว่ามันจะมีฉากออนเซ็นหรือมีการโปรโมทสถานที่ที่มันมากกว่านี้ก็ตามนะครับผม แต่นักสัตว์ตอนแรกนี้ มันมีจุดที่น่าสนใจก็คือเรื่องของ ซีซั่นแรกก็มีนะแต่นี้ซีซั่น2มันเพิ่มเข้ามาคือเรื่องของประเด็นความสัมพันธ์ของแต่ละตัวละครตัวละครนี้มีตั้งแคมป์มีความสัมพันธ์อะไรกันกันซึ่งคอนเซ็ปต์ของแนว slice of life ก็จะมีเรื่องของความสัมพันธ์อะไรต่างๆที่ เรารู้สึกเลยว่า มันเป็นการเดินทางกันระหว่างเพื่อนไม่ใช่มันเรียกว่าการเดินทางมันเรียกว่าการมาใช้ชีวิตร่วมกันการมาตั้งแคมป์ร่วมกันการมีแบบเวลาสนุกร่วมกันอะแล้วมันช่วยให้ความสัมพันธ์ของแต่ละตัวละครมันแน่นแฟ้นมันอะไรมากขึ้นในซีซั่นแรกตัวของแบบว่าตัวละครอีกตัวละครหนึ่งยังไม่รู้จักอีกตัวละครหนึ่งแต่ว่ามารู้จักการตั้งแคมป์กันมาเริ่มแบบมีความสนิทสนมมากขึ้นมีการแบบไปดูแลไปแบบไปเดินทางด้วยกันแล้วรู้สึกแบบว่ามันช่วยเรื่องของความสัมพันธ์และแบบ มันทำให้เรารู้สึกแบบว่าเฮ้ยถ้ากูไปเที่ยวกูต้องการเป็นเพื่อนกันมันรู้สึกมีความบันเทิงอะไรต่างๆนะครับผม ซึ่งเรื่องนี้ทำได้ดีมากนะครับผมเรื่องของความสัมพันธ์อะไรต่างๆนะครับผม คือมันไม่ค่อยมีอะไรให้วิเคราะห์เยอะฉันก็จะพยายามพูดเล่นจบเร็วหน่อยนะครับผมก็คืออ่ะ มาพูดถึงด้านของ character ของตัวละครกันก่อนนะครับผมณตอนนี้ตัวละครที่โผล่มาก็ตัวละครหลัก main หลักก็จะมีตัวของนาเดชิโกะรินอางากิแล้วก็อาโออิแล้วก็ตัวของเอนะนะครับผม นะเอนะนะครับผมส่วนอีกตัวละครหนึ่งตอนนี้มีตัวละครเพิ่มเข้ามาเป็นตัวของ อายะนะครับผม อายะคือตัวละครถ้าใครดูมาแล้วอันนี้ผมเชิง spoil แล้วนะอายะคือตัวละคร เป็นเพื่อนสนิทของนาเดชิโกะสมัยเด็กที่มีแบบมีเรื่องราวของนาเดชิโกะแบบว่า เมื่อก่อนว่าเมื่อก่อนนาเดชิโกะเป็นไงมีอะไรต่างแล้วก็มีการเล่าอะไรต่างคือ อายะเป็นตัวละครเสริมที่มาเขาเรียกว่าเป็นตัวละครเสริมยังไม่ใช่ main หลักเพราะว่า ถ้าเป็น main หลักจริงๆมันจะโผล่มาแบบเกือบทุกตอนมีในเรื่องอะไรต่างๆที่มันโผล่มานะครับผมถือว่าอายะมันแค่เป็นตัวละครเสริมแบบช่วยให้เรารู้ตัวของนาเดชิโกะมากขึ้นนะครับผมความรู้สึกผมมาพูดถึง2ตัวละครไอ้5ตัวละคร main หลักกันเลยนะครับผมนาเดชิโกะลินอาโอกิอาโออิเอนะนะครับผม ตอนนี้บทจริงๆหลักๆจะมีด้วยกันอยู่2ตัวละครนะลินกับนาเดชิโกะก็เนี่ยแล้วเรามันโผล่บทมาเยอะมากครับผมตัวของลินน่าจะเป็นตัวชูโรงหลักในเรื่องของการแบบไปดูสถานที่หรือการแบบตั้งแคมป์นะแต่ถามว่าทุกตัวละครนี้น่ารักไหมน่ารักครับผมตัวของ character design เรื่องนี้ก็มาจากไอคิริมาแฟรนไชส์ก็ มันก็สวยอยู่แล้วนะผมมันก็สวยงามอยู่แล้วนะ พูดถึงตัวละครอย่างเช่นตัวของสาวแว่นอาอีแล้วก็ตัวของเอนะตัดไปก่อนเพราะว่า บทจริงๆนะตอนนี้มันจะโผล่มาในช่วงของถ้าใครดูมาแล้วนะเทศกาลปีใหม่ที่มีแบบมีบทการตบมุกของตัวสาวแว่นว่าเฮ้ยกูลืมเวลาดูพระอาทิตย์ตกว่าอะไรเนี่ยซึ่งไอซีนแบบนั้นมันเป็นซีนที่น่ารักน่ารักมากเลยนะซีนแบบไอช่วงปีใหม่อ่ะไม่รู้ตอนที่1ตอนที่2ผมขอไปที่ผมจำไม่ค่อยได้แม่นนะครับผมขอไปนะจำไม่ค่อยแม่นมันเป็นตอนที่แบบตบมุกกันแบบมันจะมีไอตอนนั้นน่ะเป็นน่าจะเป็นแบบ ตัวของเอาพี่ของไอตัวของโอรังกิว่าที่แบบว่าพี่ รีบซิ่งไปเลยครับได้ <laughs> ตอนนั้นแบบโอ้โหมึง The Fast and Furious ชัดอะคือแบบมันรีบพยายามแบบภารกิจตกอะรีบให้ดูพระอาทิตย์ขึ้นในเร็วที่สุดอะแล้วสุดท้ายปรากฏว่าขึ้นแล้วไอ้ตัวของสาวแว่นมันลืมเวลาจ้าผิดเวลาผิดค่ะปรากฏแม่งปลาหิมะ แม่งมีอะไรที่แม่งน่ารักดีในความรู้สึกผมมันไม่ได้ขำนะแต่มันน่ารักอะมันน่ารักมากไอ้พวกเนี้ยส่วนตัวละครอื่นเช่นแบบ ลินกับตัวของนาเดชิโกะอันนี้พูดก่อนเลยนะ เรื่องของการสร้างเรื่องของความน่ารักหรือเรื่องแบบการตบมุกอะไรต่างผมชอบความน่ารักไอ้เรื่องของแบบว่าทำตาแบบแบ๊วๆอ่ะถ้าคุณได้ดู Yuru Camp แล้วคุณจะรู้ว่าไอซีทำตาแบ๊วๆเนี่ยมันโคตรน่ารักน่ารักมากมีตอนแบบหน้าเบลอๆไปตอนแบบซีนทำหน้าตลกอะไรต่างที่แบบเรารู้สึกว่า มันแบบมันเพลินแล้วมันสนุกแล้วมันดูแบบน่ารักดีอ่ะยิ่งไอตอนเนชิโกะโดนดึงแก้มโอ้ยน่ารักน่ารักไปไหนน่ารักมากอ่ะเนชิโกะเป็นสาวแบบซื่อๆแต่มันแบบมันเป็นสาวซื่อๆเรารู้สึกน่ารักมากน่ารักไปไหนอ่ะแล้วครับผมถามเรื่อง character design ทุกตัวละครนั้นดีหมดไหมผมก็บอกเลยว่ามันดีหมดนะผมดีหมดเลยแหละดีหมดเลยน่ารัก น่ารักด้วยนะผมทำสีหน้าอะไรน่ารักแล้วก็ เรื่องของการดีไซน์ไม่ต้องพูดถึง มาเข้าสู่ด้านของแอนิเมชันสประกอบ แอนิเมชันสตูดิโอที่ทำ Seriation เหมือนเดิมนะผมที่ทำ Yuru Camp ก็ตอนนี้กลายเป็นแบบว่า Yuru Camp กลายเป็นตัวของชุดหลักของ Seriation ไปเรียบร้อยแล้วผมก็มีภาคเสริมอะไรต่างก็เยอะแยะเลยนะครับผมถามว่าเรื่องนี้งานยังดีอยู่ไหมดีเหมือนเดิมตั้งแต่ซีซั่นแรกเรื่องอะไรต่างแต่เรื่องของการแบบงาน background อะไรต่างมันดีตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วซีซั่น2มันก็ดีเช่นกันเรื่องของซีนมืดๆที่มันแบบเป็นฉากตึกอ่ะมันก็ยังสวยเหมือนเดิมซีนแบบซีนทะเลซีนอะไรต่างแม่งก็ยังสวยเหมือนเดิมซีน background เรื่องอะไรต่างมันรู้สึกแบบว่า มันเหมือนแบบวาดให้มันดูเหมือนสมจริงก็จริงก็แง่นะดูสมจริงที่สุดนะก็แง่แล้วมันก็เป็นเมคโปรโมทสถานที่ด้วยมันก็เลยทำให้แบบสมจริงไว้ก่อนมาเลยด้วย โอ้ว่ะ ถ้าไม่ติดโควิดกูจะไปอย่างเงี้ยอะไรคิดในใจผมจะคิดในใจอย่างนี้เลยนะผมเรื่องอะไรต่างโอเคหมด sound ประกอบ อันนี้เรื่องของ sound ประกอบหรือจะเล่าซาวแท็กไอ sound ประกอบของภาพอะไรต่างๆอันนี้มันเป็นยก sound ประกอบซีซั่นแล้วซีซั่นที่แล้วนะยกเอา sound ประกอบมา ของซีซั่นที่แล้วมาใช้ในซีซั่น2ต่อนะผมขอไปก็เลยมันรู้สึกแบบว่ามันก็ยังมันโอเคแล้วผมมันโอเคมากเลยไอ sound ประกอบ Yuru Camp มันเป็น sound ประกอบแนว slice of life ที่ดีอ่ะที่ดีแบบอันดับต้นๆอ่ะ sound ประกอบ Yuru Camp มันเป็น sound ประกอบที่ดีที่สุดของแนว slice of life นะผมอันนี้ไม่ต้องพูดกันถึง sound ประกอบเพราะว่า sound ประกอบเป็น sound ประกอบเดิมจากซีซั่นที่แล้วนะครับผมงานพากย์ยังโอเคเหมือนเดิมนะครับผมงานพากย์ยังโอเคเหมือนเดิมแต่ซีซั่นที่แล้ว เพลงเปิดเพลงปิด เพราะ <laughs> ง่ายๆเพราะเพลงปิดแม่งเพราะมากเพลงเปิดแม่งก็เพราะเอาเพลงแม่งดีมากอ่ะคืออันเนี้ยต้องพูดก่อนเลยว่าเพลงอ่ะตั้งแต่ซีซั่นที่1แล้วแม่งดีทุกอันเพลงเปิดเพลงปิดซีซั่น2แม่งก็ดีเหมือนกันเพลงเปิดเพลงปิดแต่ที่ผมชอบมากที่สุดอ่ะคือเพลงปิดเพลงปิดแม่งอย่างเพราะมากไปหาเพลงเต็มฟังนะด่วนเลยครับผมเพลงเต็มดีมากเพราะมากเพราะจริงๆเป็นเพลงของ เป็นเพลงของแนว slice of life ที่เพราะระดับเพราะที่สุดระดับต้นๆอ่ะอันนี้พูดเลยแม่งเป็นเพลงที่เพราะมากแต่ซีซั่น1แล้วชื่นชมมากนะครับผม เรามาสรุปคะแนนของ Yuru Camp ณ3ตอนแรกกันนะครับผม Yuru Camp เป็นแนว slice of life comedy ที่ผมพูดเลยนะ แค่3ตอนแรกผมก็อยากแนะนำให้ดูแล้วมันเป็นแนวแบบว่าไม่ค่อยมีอะไรมากมันเป็นแนวแบบเลื่อยเปื่อยใช้ชีวิตและผู้หญิงนี่ผู้หญิงทำอะไรนะแล้วกันและตั้งแคมป์แนวโปรโมทสถานที่แนวโปรโมทของอะไรแต่สิ่งที่ผมอยากจะชื่นชมเรื่องของแบบว่าการที่ทำให้อนิเมะเรื่องนี้ดึงดูดเราให้เราไปดูได้ถึงแม้มันอยากจะไม่มีเนื้อเรื่องอะไรที่ซับซ้อนอะไรก็ตามมันเป็นอนิเมะที่ดูเพลินดูสนุกได้แต่สามารถทำให้เราดึงดูดไปได้และ enjoy กับมันได้มากๆนะครับผมแต่ถามว่ามันมีจุดติไหมก็เนื้อเรื่องมันไม่ค่อยมีอะไรมากก็อย่างนั้นแหละครับผมมันก็มีจุดติที่เนื้อเรื่องมันไม่ค่อยมีอะไรเลยไม่มีเลยด้วยซ้ำมันมีแค่แบบเรื่องราวแบบการตั้งแคมป์มาทำอะไรนั่นอะไรกันได้แค่นั้นแหละครับผม คะแนนของ Yuru Camp นะสาวตอนแรกนะตอนนี้ผมให้ที่7ครับผม ก็3คะแนนที่ลงต่อไปก็ได้ในเรื่องที่มันไม่ค่อยมีอะไรมากเลยครับผมง่ายๆเลยก็คือ7เต็ม10แล้วตอนนั้น3ตอนแรกถามตอนนี้เหมาะสมไหมเหมาะสมในโอกาสทั้งปวงครับผมและผมก็แนะนำว่าถ้าใครดู Yuru Camp มาแล้วให้ดูซีซั่น2ต่อแต่ถ้าใครยังไม่เคยดู Yuru Camp มาก่อนผมแนะนำให้ดูเป็นอย่างยิ่งครับมันเป็นแนว slice of life ที่ดีที่สุดระดับต้นๆของวงการอนิเมะเลยครับผมโอเคก็จบไปแล้วสำหรับการพูดถึงความรู้สึกหลังดูของรายการ3ตอนแรกเป็นไงบ้างครับผมพบกันใหม่กับอนิเมะในซีซั่น Winter เรื่องต่อไปก็จะมีด้วยกันทุกวันเลยนะบางวันก็2คลิปเลยนะครับผมโอเคขอบคุณจริงๆที่ดูมาครับผมก็ถ้าชอบก็กดติดตามได้นะครับผมบ๊ายบายครับพบกันใหม่กับการพูดถึงความรู้สึกหลังดู3ตอนแรกของอนิเมะในซีซั่นนี้ครับผมเรื่องต่อไปก็เป็นอะไรงั้นก็รอกันได้ครับบ๊ายบายครับ